อินเดียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียใต้ กินพื้นที่ส่วนใหญ่ในอนุทวีปอินเดีย มักโดดเด่นในเรื่องของจำนวนประชากรที่มีมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยที่เพิ่งแซงหน้าจีนเมื่อไม่นานมานี้ โดยจำนวนของประชากรที่มีอัตรา 18.01% ของจำนวนประชากรทั้งหมดบนโลก ซึ่งประชากรเพียง 1% ในจำนวน 1,400 ล้านคน เป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอินเดียให้มีขนาดใหญ่โตอันดับต้นๆของโลก อินเดียเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 5 ของโลก รองจากเยอรมนี ญี่ปุ่น จีน และสหรัฐอเมริกา จากที่เคยอยู่อันดับ 11 ของโลกในทศวรรษที่ผ่านมา แต่ด้วยความโดดเด่นของแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจ การเป็นตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ จากการมีประชากรมากที่สุดในโลก และการมีเสถียรภาพทางการเมืองเป็นปัจจัยดึงดูดกระแสเงินลงทุนจากต่างประเทศในอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกมากมาย ทำให้อินเดียมีแนวโน้มก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศที่มีบทบาทขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกมากขึ้นตามลำดับ จนอาจจะบดบังมหาอำนาจอย่างจีนที่มีเศรษฐกิจแนวโน้มชะลอตัว หลังจากที่ได้มีการปฏิรูปเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งโดยนักสังคมนิยมเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เศรษฐกิจของประเทศหลังจากได้รับเอกราช อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศได้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งประชากรเพียง 1% ที่ว่านั้นก็คือเหล่ามหาเศรษฐีของอินเดีย ครองความมั่งคั่งในประเทศสูงถึง 58.4% ส่วนคนที่จนก็จนสุดๆ ถึงขั้นต้องอดอาหารตายข้างถนนกันเลย และยังไร้การเยียวยาจากภาครัฐอีก ทำไมจีน รัสเซีย และสหรัฐอเมริกาจึงไม่มีข้อกังขากับอินเดีย ไม่มีการออกมาตรการข่มขู่หรือคว่ำบาตรต่อให้จะผลิตอาวุธร่วมกันกับประเทศรัสเซีย หรือประเทศที่มีการก่อสงคราม นั่นก็เพราะด้วยจำนวนของประชากร ขนาดเศรษฐกิจ และภูมิศาสตร์ทำให้การสร้างแสนยานุภาพให้อยู่ระดับเดียวกัน จึงมีความจำเป็นในการต่อรองเวทีของโลก การมีแสนยานุภาพอันยิ่งใหญ่ของอินเดีย นับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากที่สุดของสามมหาอำนาจโลก หากเกิดอินเดียต้องการฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หนึ่งในสามมหาอำนาจนั้นอาจจะถูกเกลี่ยออกจากตำแหน่งที่ว่านี้ ซึ่งในตอนนี้อินเดียก็เหมือนกับไทยที่ดำเนินอยู่ระหว่างตรงกลางเป็นพันธมิตรกับทุกฝ่าย อย่างลักษณะของประเทศไทยที่ดูเหมือนจะมีการโอนเอียงไปทางมหาอำนาจอย่างจีนมากกว่าสหรัฐ และอินเดียเองก็มีการโอนเอียงไปทางรัสเซียมากกว่าสหรัฐ การโอนเอียงมากกว่านั้นไม่ทำให้การซื้อขายอาวุธกับสหรัฐมีปัญหาใดๆ รวมถึงไทยเองที่ยังคงสามารถซื้ออาวุธและเครื่องบินรบสหรัฐได้ ถึงแม้เหล่าทัพเรือส่วนใหญ่จะมีการสั่งซื้อจากประเทศจีนก็ตาม เพราะสิ่งที่สหรัฐเกรงกลัวมากที่สุดนั่นก็คือการที่อินเดียฝักใฝ่กับรัสเซียเพียงหนึ่งเดียว โดยเฉพาะในปัจจุบันอินเดียยังคงมีปัญหากับปากีสถานและมหาอำนาจอย่างจีนในเรื่องข้อพิพาทดินแดนทางตอนเหนือ ภูมิศาสตร์อันสำคัญของอินเดียโดยพื้นที่อยู่จุดกึ่งกลางของมหาสมุทรอินเดียระหว่างอ่าวเบงกอลและทะเลอาหรับ ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าอันสำคัญของโลก โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ น้ำมันดิบที่มีการถูกส่งจากตะวันออกกลางมายังเอเชียตะวันออก หากในกรณีที่เกิดสงครามข้อพิพาทดินแดนกับประเทศจีน บทบาทของประเทศที่มีผลกระทบมากที่สุดก็คือจีน แน่นอนว่าภูมิศาสตร์ของอินเดียจะเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศจีน อย่างน้ำมันดิบที่จีนจะไม่ได้รับจากตะวันออกกลางเลย ทำให้ภูมิศาสตร์มหาสมุทรอินเดียจึงมีความสำคัญมากสำหรับจีน ถึงแม้จีนจะผลิตน้ำมันดิบเองก็ตาม แต่นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงทั้งประเทศได้ ซึ่งน้ำมันดิบมีความจำเป็นโดยเฉพาะในการขับเคลื่อนเครื่องจักร อย่างเครื่องบินรบ เรือรบ หรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดินก็ตาม โดยคลิปนี้เราจะพาไปดูแสนยานุภาพกองทัพอินเดียจะมีศักยภาพมากขนาดไหนกัน ไปดูกัน อินเดีย ประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ในเอเชีย รองจากประเทศจีน มีอาณาเขตทางทิศเหนือติดกับจีน เนปาล และภูฏาน ส่วนทางตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ส่วนใหญ่ติดกับปากีสถาน และทางตะวันออกติดพม่า โดยอินเดียมีพื้นที่ทั้งหมด 3,287,263 ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับ 7 ของโลก มีพื้นที่แนวชายฝั่ง 7,000 ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับ 18 ของโลก มีพื้นที่ชายแดนติดประเทศอื่น 13,888 ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก และพื้นที่ทางทะเล 14,500 ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับ 10 ของโลก กองทัพอินเดียเป็นกองกำลังทหารของสาธารณรัฐอินเดีย แบ่งออกเป็น3เหล่าทัพหลัก ประกอบไปด้วยกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ตลอดจนถึงกองกำลังกึ่งทหาร นอกจากนี้กองทัพอินเดียยังได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังตำรวจติดอาวุธกลาง หน่วยยามชายฝั่ง กองกำลังพิเศษชายแดนของอินเดีย และหน่วยงานย่อยต่างๆ เช่น กองบัญชาการยุทธศาสตร์ กองบัญชาการอันดามัน และนิโคบาร์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ป้องกันแบบบูรณาการ ซึ่งในปัจจุบันกองทัพอินเดียมีขนาดแสนยานุภาพกองทัพถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก เป็นรองกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนที่ถูกจัดให้อยู่อันดับ 3 ของโลก และมีศักยภาพมากกว่ากองทัพเกาหลีใต้ที่ถูกจัดให้อยู่อันดับ 5 ของโลก การบรรจุเข้ารับราชการทหารของอินเดียนั้นใช้ระบบแบบสมัครใจ โดยผู้สมัครทั้งชายและหญิงที่มีอายุระหว่าง 17 ถึง 21 ปี จะเข้าร่วมการฝึกเป็นเวลา 4 ปี แต่จะมีเพียง 1 คนจาก 4 คนที่จะได้รับการคัดเลือกเข้าประจำการ หรือใน 1 ปีจะมีผู้สมัคร 120,000 คน ใช้ระยะเวลา 4 ปีในการฝึกฝน เพื่อที่จะถูกคัดเลือกให้เหลือเพียง 30,000 คน ในการบรรจุรับราชการทหารอย่างเป็นทางการ โดยมีกำลังพลพร้อมรบ 5,137,550 นาย แบ่งออกเป็นกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ 1,455,550 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 2 ของโลก กำลังพลสำรอง 1,155,000 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 7 ของโลก กำลังพลกึ่งทหาร 2,527,000 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 2 ของโลก บริหารจัดการภายใต้กระทรวงกลาโหม นำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีประธานาธิบดีเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด แต่อำนาจการบริหารและความรับผิดชอบด้านความมั่นคงของชาติ ตกเป็นของนายกรัฐมนตรีอินเดีย และคณะมนตรีที่ได้รับเลือก มีงบประมาณกลาโหม 74,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 2,600,000 ล้านบาท งบประมาณทางการทหารถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก มาดูในภาคส่วนเหล่าทัพบกอินเดีย มีทหารบกประจำการ 2,197,117 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 2 ของโลก อาวุธยุทโธปกรณ์หลักประกอบไปด้วย รถถัง 4,614 คัน พร้อมใช้งาน 3,461 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 6 ของโลก ยานยนต์หุ้มเกราะต่อสู้ 151,248 คัน พร้อมใช้งาน 113,436 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก ปืนใหญ่อัตราจร 140 คัน พร้อมใช้งาน 105 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 30 ของโลก ปืนใหญ่ลากจูง 3,243 กระบอก พร้อมใช้งาน 2,432 กระบอก ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS 702 คัน พร้อมใช้งาน 527 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 6 ของโลก ประกอบไปด้วยหมวดรถถังอาจันเป็นรถถังหลักรุ่นที่ 3 ที่พัฒนาโดยสถาบันวิจัยและพัฒนายานรบ CVRDE มาพร้อมป้อมปืนขนาด 120 มิลลิเมตรและปืนกลสนับสนุน NSV Hutios ขนาด 12.7 มิลลิเมตรโดยเป็นรถถังที่อินเดียผลิตขึ้นมาเอง T-90 บิชามะ มาร์ครีเป็นรถถังที่ถูกพัฒนาต่อจากรถถังหนัก T-90 ซึ่งเป็นรถถังหลักของกองทัพรัสเซีย โดยได้รับใบอนุญาตให้ผลิตภายใต้อินเดีย ติดตั้งป้อมปืนขนาด 125 มิลลิเมตรพร้อมปืนกลสนับสนุนขนาด 12.7 มิลลิเมตรผลิตโดยสัญชาติอินเดียและรัสเซีย หมวดยานยนต์หุ้มเกราะต่อสู้ BMP-2 ซาราดเป็นยานเกราะต่อสู้สะเทือนน้ำสะเทือนบกที่เปิดตัวในปี 1980 ในสหภาพโซเวียต ติดตั้งปืนกลหนักชิปโปนอฟ 2A42 ขนาด 30 มิลลิเมตรรวมถึงปืนกล PK ขนาด 7.62 มิลลิเมตร 1 กระบอก ซึ่งอินเดียมีประจำมากกว่า 2,500 คัน ผลิตโดยสัญชาติอินเดียและโซเวียต ทาทาเคสโทรหรือที่รู้จักกันในชื่อ IPMV เป็นตระกูลของยานเกราะบรรทุกบุคลากรที่พัฒนาโดย Tata Advanced System และ Defense Research and Development Organization เพื่อมาแทนที่ BMP-2 ที่กำลังทยอยปลดประจำการออกไป ติดตั้งป้อมปืนขนาด 30 มิลลิเมตรและปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรผลิตโดยสัญชาติอินเดีย หมวดปืนใหญ่อัตราจร K9 วัจระทีพัฒนาและออกแบบทั้งหมดโดยบริษัทรัฐบาลและเอกชน ผลิตขึ้นโดยฮันวาเอโรสเปซของเกาหลีใต้ ติดตั้งป้อมปืนครกขนาด 155 มิลลิเมตรผลิตโดยสัญชาติเกาหลีใต้และประกอบขึ้นโดยอินเดีย หมวดปืนใหญ่ลากจูง BAE System M777 เป็นปืนใหญ่ลากจูงขนาด 155 มิลลิเมตรในประเภทปืนครก ผลิตโดยอังกฤษประกอบขึ้นโดยอินเดีย OFB Danus เป็นปืนครกขนาด 155 มิลลิเมตรรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเข้าประจำการกองทัพในปี 2019 ผลิตขึ้นโดยอินเดีย หมวดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS S-400 Triumph เป็นระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านอากาศยาน ใช้อาวุธปล่อยนำวิถี 4 แบบ เพื่อให้มีประสิทธิภาพครอบคลุมทุกระยะการยิง ตั้งแต่ 40 กิโลเมตร ถึง 400 กิโลเมตร เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดของรัสเซียตั้งแต่เคยมีการผลิตมา บารัก 8 MRSAM ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ SAM ซึ่งออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางอากาศทุกประเภท อย่างเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ และ UAV ตลอดจนขีปนาวุธนำวิถี และขีปนาวุธร่อน รวมถึงเครื่องบินรบ ครอบคลุมรัศมีตั้งแต่ 0.5 กิโลเมตรถึง 100 กิโลเมตร เป็นการร่วมกันพัฒนาระหว่างอิสราเอลและอินเดีย ทั้งหมดนี้เป็นการยกตัวอย่างมานิดหน่อย โดยศักยภาพอินเดียในปัจจุบันนั้นต้องการที่จะพึ่งพาการผลิตอาวุธเป็นของตนเองขึ้นมามากกว่าการที่จะสั่งซื้อ และนี่คือทั้งหมดในภาคส่วนกองทัพบกอินเดีย มาดูในภาคส่วนเหล่าทัพเรือ มีทหารเรือประจำการ 142,252 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก มีเรือรบทั้งหมด 294 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 8 ของโลก แบ่งออกเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน 2 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 3 ของโลก เรือดำน้ำ 18 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 8 ของโลก เรือพิฆาต 12 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 6 ของโลก เรือฟริเกต 12 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 10 ของโลก เรือคอร์เวต 18 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 5 ของโลก และเรือตรวจการไกลฝั่ง OPV 137 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 7 ของโลก ประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินเคียฟคลาสเป็นเรือธงของกองทัพอินเดีย เดิมทีสร้างขึ้นในชื่อบากู และประจำการในปี 1987 ซึ่งเดิมทีเป็นเรือของกองทัพเรือโซเวียต แต่ก็ถูกใช้งานมาจนถึงภายใต้กองทัพเรือรัสเซีย ก่อนที่จะถูกปลดประจำการในปี 1996 หลังจากเจรจาหลายปี เรือบรรทุกเครื่องบินลำดังกล่าว ถูกอินเดียซื้อเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2004 และใช้ชื่อ INS วิกรัมมดิติยะ ผลิตโดยสมัยสหภาพโซเวียต ชั้นเรือดำน้ำอาริฮัน เป็นชั้นเรือขีปนาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพเรืออินเดีย ได้รับการพัฒนาภายใต้โครงการ Advanced Technology Vessel มูลค่าต่อหนึ่งลำ 40,000 ล้านรูปี หรือ 17,000 ล้านบาท มีระวางขับน้ำตั้งแต่ 6,000 ตัน ถึง 7,700 ตัน โครงการสั่งซื้อจำนวน 4 ลำ ผลิตโดยสัญชาติอินเดีย ชั้นเรือพิฆาต วิชาคาปัตนำ จัดอยู่ในประเภท P15 Bravo หรือเรียกง่ายๆว่า P15B เป็นชั้นของเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีสำหรับกองทัพเรืออินเดีย เป็นรุ่นอัปเกรดของชั้นเรือเกากาตารุ่นก่อน โดยมีคุณสมบัติการพรางตัว ระบบอัตโนมัติ และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้รับการปรับปรุง มีระวางขับน้ำ 7,400 ตัน ผลิตโดยสัญชาติอินเดีย ชั้นเรือฟริเกตทาวา โครงการ 11356 เป็นเรือฟริเกตติดขีปนาวุธนำวิถีล่องหนที่ออกแบบและสร้างโดยรัสเซีย ภายใต้กองทัพเรืออินเดีย เป็นรุ่นปรับปรุงของเรือฟริเกตชั้นครีวัคครีโปรเจกต์ 1135 ที่หน่วยยามชายฝั่งรัสเซียใช้งาน มีระวางขับน้ำสูงสุด 4,448 ตัน ชั้นเรือคอร์เวตกอมาตาเป็นเรือคอร์เวตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อต้านเรือดำน้ำและยังมีสมรรถนะล่องหน มีระวางขับน้ำ 3,300 ตัน ผลิตโดยสัญชาติอินเดีย ชั้นเรือตรวจการไกลฝั่ง OPV ซารายุ เป็นเรือลาดตระเวนขั้นสูง สร้างขึ้นโดยเกาชิปยาร์ดลิมิเต็ด เรือเหล่านี้มีความสามารถในการเฝ้าระวัง ติดตามสถานการณ์ในมหาสมุทรและสามารถควบคุมเส้นทางเดินเรือได้ ประสิทธิภาพขั้นสูงที่เทียบได้กับเรือคอร์เวตมีระวางขับน้ำสูงสุด 2,460 ตัน ผลิตโดยสัญชาติอินเดีย และนี่คือทั้งหมดในภาคส่วนกองทัพเรืออินเดีย มาดูในภาคส่วนกองทัพอากาศอินเดีย มีฐานอากาศประจำการ 310,575 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 3 ของโลก มีอากาศยานทั้งหมด 2,296 ลำ พร้อมใช้งาน 1,722 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก แบ่งออกเป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท 606 ลำ พร้อมใช้งาน 455 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก เครื่องบินโจมตี 130 ลำ พร้อมใช้งาน 98 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 5 ของโลก เครื่องบินขนส่ง 264 ลำ พร้อมใช้งาน 198 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก เครื่องบินฝึกหัด 351 ลำ พร้อมใช้งาน 263 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 6 ของโลก เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ 70 ลำ พร้อมใช้งาน 53 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 5 ของโลก เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ 6 ลำ พร้อมใช้งาน 5 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 15 ของโลก เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง 869 ลำ พร้อมใช้งาน 652 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 4 ของโลก เฮลิคอปเตอร์โจมตี 40 ลำ พร้อมใช้งาน 30 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 17 ของโลก ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทซู 30 MKI เป็นเครื่องบินขับไล่ควบคุมทางอากาศหลายบทบาท 2 เครื่องยนต์ พัฒนาโดยบริษัทซุคฮอย ผู้ผลิตเครื่องบินของรัสเซีย และสร้างขึ้นภายใต้ใบอนุญาตโดยบริษัท Hindustan Aeronautics Limited ของอินเดียสำหรับกองทัพอากาศอินเดีย Dassault Rafale เป็นเครื่องบินรบ 2 เครื่องยนต์เจ็ตสัญชาติฝรั่งเศส ทำการบินรบได้หลายภารกิจ ตรวจจับได้ยาก มีความสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทุกสภาพอากาศ ออกแบบและผลิตโดย Dassault Aviation ของฝรั่งเศส หมวดเครื่องบินโจมตี จากัว MS ซึ่งเดิมใช้โดยกองทัพอากาศอังกฤษ และกองทัพอากาศฝรั่งเศส ในบทบาทการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด และโจมตีด้วยนิวเคลียร์ ซึ่งยังคงให้บริการกับกองทัพอากาศอินเดีย เป็นการร่วมกันพัฒนาระหว่างฝรั่งเศสและอังกฤษ หมวดเครื่องบินขนส่ง C-17 Globemaster III เป็นเครื่องบินขนส่งทางทหารขนาดใหญ่ โดย C-17 นั้นถูกสร้างให้กับกองทัพอากาศสหรัฐตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1980 ถึง 1990 โดย McDonnell Douglas สัญชาติอเมริกา C-130J Super Hercules เป็นเครื่องบินขนส่งทางทหารที่มีเครื่องยนต์เทอร์โบใบพัด 4 เครื่องยนต์ของอเมริกา ถูกพัฒนาเพิ่มเติมโดยห้องนักบินใหม่และระบบใหม่ ตระกูล Hercules ได้เป็นเครื่องบินที่ทำการผลิตต่อเนื่องกันยาวนานที่สุดตลอดระยะเวลา 50 ปี หมวดเครื่องบินฝึกหัด M2000TH เครื่องบินโจมตีเบายุคที่ 3 เครื่องยนต์เดี่ยวน้ำหนักเบา สัญชาติฝรั่งเศส Hawk 132 เป็นเครื่องบินฝึกหัดขั้นสูงเครื่องยนต์เดี่ยวที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไอพ่น มันถูกนำไปใช้ในการฝึก และเป็นเครื่องบินรบราคาประหยัด สัญชาติอังกฤษ หมวดเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ Boeing 707 เป็นเครื่องบินโดยสารลำตัวแคบพิสัยไกลรุ่นแรกๆของอเมริกา ซึ่งเป็นเครื่องบินไอพ่นลำแรกที่พัฒนาและผลิตโดยเครื่องบินพาณิชย์ Boeing หมวดเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ Il-78 พัฒนาและออกแบบตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต หมวดเฮลิคอปเตอร์ขนส่งมิก 26 สามารถใช้ได้ทั้งภารกิจของพลเรือนและทหาร โดยสามารถบรรทุกทหารได้ถึง 80 นาย ใช้เจ้าหน้าที่ประจำการ 5 นาย มิก 26 มีพิสัยการบิน 1,200 กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุด 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัฒนาและออกแบบตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต CH-47F ชีนุก เฮลิคอปเตอร์ใบพัดเรียงขนาดหนัก 2 เครื่องยนต์ มันมีความเร็วสูงสุดที่ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์หรือเฮลิคอปเตอร์โจมตีในทศวรรษที่ 2503 บทบาทของมันคือการขนส่งทหาร ปืนใหญ่ และเสบียงเข้าสู่สมรภูมิรบ สัญชาติอเมริกา หมวดเครื่องบินโจมตี AH-64E Apache เครื่องบินโจมตีหลักของกองทัพอเมริกา หนึ่งในเครื่องบินโจมตีที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ประสบการณ์อันโชกโชนที่ผ่านมาหลายสมรภูมิรบทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินโจมตีที่ดีที่สุดในโลก และยังมีเครื่องบินโจมตีเบามิก 25 เป็นทั้งเครื่องบินโจมตีและเครื่องบินโดยสาร ออกแบบและผลิตขึ้นตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต โดรนเฝ้าระวัง IAI Heron มีความทนทานสูง ทำความเร็วมากถึง 207 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลิตโดยอิสราเอล และนี่คือทั้งหมดของกองทัพอินเดียแสนยานุภาพอันดับ 4 ของโลก หลังจากสงครามยูเครนและรัสเซียได้เริ่มขึ้นทำให้กองทัพรัสเซีย กองทัพจีน กองทัพอินเดีย และกองทัพพันธมิตรขั้วอำนาจใหม่ ได้เริ่มการซ้อมรบทางทหาร เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพท่ามกลางความตรึงเครียดกับอเมริกา ซึ่งจากเดิมที่ทุกประเทศเน้นสร้างแสนยานุภาพทางทหาร โดยการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เริ่มหันมาเน้นการสร้างความมั่นคงต่ออธิปไตยบนดินแดนของตนแทน สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ